สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ การนั่งสมาธิ โอ้โห เรียกว่าพอได้ยินคำนี้หลายคนอาจจะรู้สึกยากจังเลย ไม่มีเวลาและเป็นเรื่องไกลตัวด้วย สุดท้ายกลายเป็นคนไม่มีสมาธิในการเรียนและการทำงานไปเลยนะคะ วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคการฝึกนั่งสมาธิพิชิตความสำเร็จมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว อาการของคนที่ไม่มีสมาธิมักจะรู้สึกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขี้หลงขี้ลืม ไอเดียไม่พุ่งคิดอะไรไม่ออก ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้นานๆ งานเสร็จช้ากว่าปกติไร้ประสิทธิภาพ เอ๊ะ ไม่ดีแบบนี้แล้วเราจะฝึกสมาธิได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ต้องใช้เทคนิคง่ายๆ ใกล้ตัวนี่แหละค่ะ เริ่มจากหาที่สงบสงบ สูดหายใจเข้านับ ห้า วินาที แล้วหายใจออกอีก ห้า วินาที ทำสลับไปมาต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง นาที ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ ระหว่างทำงาน จะช่วยให้จดจ่อกับงานได้ดีขึ้น ปรับอุณหภูมิในห้องให้เหมาะสม และควรดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มันสร้างพลังชีวิตด้วยการมองโลกในแง่ดี จะช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า สมองปลอดโปร่ง เวลานั่งสมาธิก็จะทำได้ง่ายขึ้นมาเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้เพื่อการนั่งสมาธิอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้ชีวิตก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว